ทริปเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้เราเลือกบินไปกับ AirAsia นะคะ ค่าเครื่องอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทต่อคน เราจองพร้อมกับแฟนเลยได้นั่งคู่กันค่ะ แต่รอบนี้ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเพิ่มนะคะ เดินทางกันแบบชิลๆค่ะ บอกเลยว่าเครื่องบินนั่งสบายมาก พื้นที่กว้างสุดๆ เกินคาดมากค่ะ แฟนเราถึงกับหลับสนิทตลอดทางเลยค่ะ พอลงเครื่องที่เซี่ยงไฮ้ขั้นตอนแรกที่ต้องทำคือการทำไบโอเมตริกค่ะ หลังจากนั้นก็กรอกใบตม.แล้วยื่นตรวจคนเข้าเมืองได้เลยนะคะ ขั้นตอนตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักหน่อยขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่แต่ละคนค่ะ แต่ของเราผ่านง่ายมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ถามอะไรเลย แค่ตรวจเอกสารแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วค่ะ จากสนามบินเราตัดสินใจเข้าเมืองด้วยรถไฟความเร็วสูง Maglev ค่ะ บอกเลยว่าความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันน่าทึ่งมาก ค่าโดยสารอยู่ที่คนละ 50 หยวนนะคะ แต่ว่าถ้ามีตั๋วเครื่องบินมายื่นลดเหลือแค่ 40 หยวนเองค่ะ เดินทาง 8 นาทีเข้าเมืองคือเร็วคุ้มสุดๆ แต่ว่าพอลงจาก Maglev แล้วเราจะต้องต่อรถไฟสาย 2 อีกต่อหนึ่งนะคะ เพื่อเดินทางไปถึงสถานีที่ใกล้โรงแรมที่สุดค่ะ ก็คือค่าไฟที่นี่ถูกมาก สมคำล่ำลือมากจริงๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวโรงแรมฮอตฮิตชาวไทยในเซี่ยงไฮ้กันค่ะ